สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับพวกเรานะคะ เพื่อนรักนักวางแผน
นักวางแผ น
วันนี้อยู่กับบีมค่ะ Money Besure ค่ะ
ไว้ InsureThings ค่ะ วันนี้เป็น อี พี ที่ หก แล้วนะคะสำหรับหก
อ๋อหกแล้วเหรอ
แล้วไวมาก สัปดาห์ที่ หก แล้วค่ะ
อืม
ซึ่งวันนี้หัวข้ออาจจะไม่ค่อยแบบตรงกับเราสองคนเท่าไหร่
แต่ว่าเราเตรียมมาสำหรับผู้ฟังที่กำลังจะเตรียมมีลูกในปีมังกรทองปีหน้า
<laughs> อืม ใช่ค่ะ เพราะว่าดูเหมือนเฮ้ยเป็นปีที่ดีเนาะรวมถึงไว้ว่าคนเราน่าจะรู้สึกว่ามันผ่านช่วงของวิกฤตมาสักช่วงหนึ่งแล้วเริ่มที่จะอยู่ตัวแผนที่จะมีลูกกัน
อืม อ่าใช่ อ่าใช่ ใช่เพราะฉะนั้นถ้าอยากมีลูกปีหน้ามันต้องเตรียมตั้งแต่ปีนี้
เนาะนะคะ ถูกต้องค่ะ
อืม
วันนี้เราก็จะมาคุยกันว่าเราควรที่จะเตรียมอะไรบ้าง เผื่อว่าในปีหน้าคุณบีมก็ <laughs> ยังหรอ
<laughs> ยัง ยังแค่
โอเค
แค่พูดถึงเรื่องค่าใช้จ่ายก็คือแบบเหงื่อตกแล้วอะ
อืมค่ะ
เออมันค่าใช้จ่ายเยอะมากแต่ว่าเดี๋ยวนี้เรามาไล่ให้ฟังว่ามีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างที่เราต้องเตรียมเอาไว้เนาะ
ค่ะ โอเคซึ่งเราอาจจะไม่ได้
โอเค
คือการจะมีลูกหนึ่งคนนั้นแน่นอนต้องใช้เงินเป็นแบบหลักล้านไปเลยนะคะ
อืม อ่าใช่
แต่ว่าอันนั้นเราอาจจะหมายถึงการเตรียมสำหรับแบบจบปริญญาตรีบ้างจบอะไรบ้างนะคะ
อืมใช่
วันนี้เรามาพูดเป็น short term ละกัน
สำหรับแบบสองปีแรกของการมีลูกไหมอ่าว่าเราต้องเตรียมค่าใช้จ่ายเรื่องอะไรบ้างหรือเตรียมตัวยังไงบ้าง
อืม ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เริ่มตั้งแต่ก่อนที่จะมีลูกเลย
อ่า
เนาะ ซึ่งไว้ว่าในกระบวนการขั้นตอนที่จะมีตอนแรกอะ บางคนก็อาจจะไม่ยาก
ใช่
แบบมาเลยนะคะ แต่ว่าสำหรับบางคนเนี่ยอาจจะมีเรื่องของสุขภาพเรื่องของอายุต่างๆ
อืม
ก็อาจจะมีลูกยาก
ใช่เดี๋ยวนี้อะคนแบบมีลูกตอนตอนอายุเยอะเนาะ
อืม
สามสิบบวก
ใช่ใช่
ซึ่งถ้าเจอรุ่นพี่ตอนแบบอายุสามสิบกว่าที่เขาอยากมีลูกอ่ะเขาส่วนใหญ่ไปฝากไข่ไม่ก็ต้องหาหมอเนื่องจากมีภาวะมีบุตรยาก
อือหือค่ะ
อืม
แล้วเขาต้องใช้เงินเท่าไหร่กัน <laughs> ในการหาคือจะมีหลายรูปแบบเนาะที่จะแบบทำได้ไม่ว่าจะเป็นเด็กหลอดแก้วทำกิฟต์ต่างๆนะคะ
อืมใช่ อืม
แต่แต่ละประเภทอะค่าใช้จ่ายก็ไม่เท่ากันรวมถึงโรงพยาบาลที่ไปเข้าใช้ด้วย
อ่าใช่ใช่
อืม
อืม
ยกตัวอย่างง่ายๆอย่างเช่นเด็กหลอดแก้ว
อืม
เออ บีมคิดว่าราคาประมาณเท่าไหร่
แสนหนึ่งไหม
ประมาณนั้น แต่ว่าคุณเข้าได้แค่โรงพยาบาลรัฐนะ
อ๋อเอาก็ต้องรอคิวนานอ่ะถ้าอยากเข้าเอกชนอ่ะ
<laughs> ใช่หรือ เอกชนไว้ว่าน่าจะ สองแสน บวกลบประมาณนั้น
อ่า
หรือไปถึงสี่แสน
อันนั้นคือหลอดแก้วแล้วถ้าอย่างพวกแบบอิกซี่อย่างเงี้ยพวกแบบทำกิฟต์ที่แบบว่าแต่ทำกิฟต์คือเทคนิคเก่าปะ
ถ้าทำ ทำกิฟต์อะจริงๆแพงกว่า
อ่าเท่าไหร่
อ่า ก็ประมาณ สี่แสน
สี่แสน
ใช่ค่ะ อันนี้แล้วแต่โรงพยาบาลด้วยเนาะ แต่ว่าเป็นเรทแบบที่เราแบบหาข้อมูลกันมา
อ่าฮะ
เนาะ มีประเภทอื่นๆอีกไหมคะ
อีกซี่เท่าไหร่
อีกซี่เท่าไหร่จำไม่ได้
ได้ค่ะ แต่เป็นว่าจริงๆอ่ะมันค่าใช้จ่ายหลักแสนขึ้นเนาะขึ้นอยู่กับเทคนิคแล้วก็โรงพยาบาลถ้าเกิดว่าอยากได้บริการที่ดีโรงพยาบาลที่มีแพทย์เชี่ยวชาญที่เราอยากจะไปหาโดยเฉพาะอย่างเงี้ยก็ค่าใช้จ่ายสูงขึ้นไปอีก
อืม อือหือ
นะคะอันนี้เป็นส่วนที่ต้องเตรียมไว้ในกรณีที่ถ้าเกิดมีบุตรยากนะคะ
ใช่แล้วสำหรับบางคนอาจจะไม่ได้ทำรอบเดียวแล้ว
อ่าใช
ผ่านเลย่ไม่ได้ติดเลยทันทีนะคะ
ใช่
ก็เป็นเรื่องที่แบบ <laughs> ก็ต้องพยายามนิดนึง
ใช่เคยเจอเคยเจอพี่ที่รู้จักก็คือไปเข้าโรงพยาบาลแรกแล้วก็แบบเหมือนยังไม่สำเร็จอ่ะเขาก็เลยเปลี่ยนโรงพยาบาลไปหาหมออีกท่านหนึ่งที่เขาแบบเชื่อถืออะไรเงี้ยแล้วก็ไปทำต่อแสดงว่าเขาก็ต้องเสียค่าแพ็กเกจการทำอ่ะสองที่
อืม อืม
ก็คูณไปอีก
โอ้
หนักอยู่
ถ้า ถ้าได้ก็โอเคเนาะแต่ถ้าไม่ได้ก็เรียกว่าเสียเงินไปเลย
อ่าใช่ ใช่
นะนะคะอันนี้ก็เป็นขั้นตอนในการที่จะทำให้เขาเกิดขึ้นมา
อืม
แต่ทีนี้พอแบบก่อนจะเริ่มเกิดจริงๆตัวแม่ต้องเตรียมบางอย่างด้วยเนาะเผื่อไว้นะคะ
อะไรอ่ะ <laughs> อะไรอ่ะ
เป็นหัวข้อหลักที่เราจะพูดกันวันนี้แหละเพราะว่าไว้เชื่อว่าหลายๆคน
อ๋อโอเค
plan ไว้ก่อน
อ่าฮะอืม
อ่าว่าจะมีปุ๊บ ซึ่งมันก็จะมีค่าคลอด
อ่า
ถูกไหมอ่าเด็กเกิดแล้วมีค่าคลอด ค่าคลอดในโรงพยาบาลรัฐก็อาจจะไม่ได้แพงมาก
อืม ใช่
หลักหมื่นเป็นไปได้เนาะสามหมื่นหกหมื่น
อืม
หาได้นะคะ แต่ถ้าไปโรงพยาบาลเอกชนล่ะบีม
ที่บิมหามารวมถึงเจอจากเคสลูกค้าเนาะก็คือจะมีตั้งแต่เจ็ดหมื่นในโรงพยาบาลที่เป็นเอกชนแต่ไม่ได้แพงมาก
อืม อืม
จนไปถึงหลักแสนแสนกว่าสองแสนแล้วแต่ว่าเราอยากไปโรงพยาบาลแบบไหนและอยากได้รับการบริการแบบไหน
อือหือ
อืมค่าใช้จ่ายต่างกันไปหมดเลยทุกโรงพยาบาล
โอเค แพงมากเลยอะ
<laughs> อันนี้นี่เมื่อกี้เราพูดถึงค่าคลอดใช่ปะจริงๆอ่ะ
อ่า
ก่อนจะคลอดอ่ะก็คือต้องมีค่าฝากครรภ์ไปพบแพทย์
อ่าใช่
ตรวจความผิดปกติของทารกในครรภ์ยิ่งถ้ามีกรณีแทรกซ้อนเกี่ยวกับแบบร่างกายของคุณแม่อย่างเช่นเป็นเบาหวานหรือว่ามีอาการแทรกซ้อนอื่นๆก็จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมไปอีกอ่าไม่ใช่แค่ค่าคลอดแล้วนะอืม
อืม ค่ะหรือว่าถ้าเด็กเกิดมาแล้วอาจจะมีตัวเหลืองหรืออื่นๆต้องอยู่ในตู้อบก็จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมอีกนะคะอืมซึ่งจริงๆแล้วพวกค่าคลอดต่างๆอ่ะ
อ่า ใช่ อืม อ่ะฮะ
เราสามารถเตรียมได้ด้วยนะ
ยังไงคะ
ที่เราไม่ต้องเสียตังค์
อ่ะยังไงอ่ะ <laughs> เฮ้ยอย่าขำดิ
<laughs> หน้าตาหน้าตาดูไม่จริงใจมากเลย
อย่า อย่าเพิ่งขำดิโอเค
ค่ะ คือจริงๆแล้วมันจะมีประกันสุขภาพบางตัวที่จะมีค่าคลอดให้ด้วย
อืม อ่า
แล้วคลอดอ่ะไม่ได้ให้น้อยๆนะคะ ให้เป็นหลักแสน สองแสน สี่แสนแบบนั้นเลย
อ่าเยอะมากนะก็คือเรียกว่าครอบคลุมการคลอดของคุณแม่เลยอืม
ใช่ค่ะ แต่ว่าเขาขอแค่เงื่อนไขเดียวคือ อย่าเพิ่งท้อง รอแป๊บหนึ่ง รอแป๊บหนึ่งแล้วค่อยท้อง
อ่า
อันนี้คือแล้วแต่แผนประกันแล้วแต่ที่ด้วย แต่ถ้าพูดเป็นถึงของ Allianz ละกันที่เราทำอยู่นะคะ
อืม
คือเราจะสามารถใช้ค่าคลอดได้เนี่ย
อืม
หลังจากอนุมัติไปแล้ว สิบ เดือน
หลังจาก
ถือว่าไวมาก
อนุมัติแล้วสิบเดือน
ใช่ สมมติว่าทำวันนี้ปุ๊บ อ่ะ อนุมัติแล้วก็คือ สิบ เดือนใช้ผ่าคลอดหรือว่าใช้ผ่า
อืม
เออ ใช้คลอดทั่วไปได้เลย
เข้าใจแต่ว่าจริงๆคุณแม่อาจจะมีการนับอายุครรภ์ที่ต่างจากทางการแพทย์ด้วยหมายถึงว่าวิธีการนับอายุครรภ์อะอาจจะแบบทำให้งงสับสนนิดหน่อยเพราะฉะนั้นก่อนทำก่อนจะคลอดเอ้ยก่อนจะท้องให้แบบปรึกษาตัวแทนก่อนเนาะอ่ะก็คือจริงๆมันควรจะให้ประกันอนุมัติก่อนที่จะเริ่ม
อืม อืม ใช่ค่ะ
featuring <laughs> ประมาณสามเดือนคือมันควรจะอนุมัติประกันก่อนเพราะว่าบางคนอาจจะคิดว่าเอ้ยงั้นไม่เป็นไรก็คือเดี๋ยวค่อยทำประกันก็ได้อะ
ค่ะ
featuring ก่อนแล้วก็มันก็คงสักสิบเดือนพอดีอะไรเงี้ยอ่ะมันไม่ได้ไงมันควรจะต้องอนุมัติก่อนสามเดือนแล้วโอเค
อ่าสลบ อืม safe safe
แล้วก็ค่อยเริ่มกระบวนการ
ค่ะงั้นอันไว้นิดหนึ่ง
อ่ะฮะ <laughs> ฮึบไว้ก่อนฮึบไว้ก่อนทำประกันก่อนนะคะ
เนาะ ใช่ค่ะ แต่นี้ถามบีมหน่อยพวกค่าคลอดอ่ะคือมันใช้ได้แค่ค่าคลอดไหม
อืม ไม่สิ มันได้ตั้งแต่เริ่มฝากครรภ์อะฮะไปพบแพทย์ในแต่ละครั้งเนาะระหว่างที่เราแบบอย่างเช่นเรารู้ตัวแล้วว่าเราท้องอ่ะเราต้องไปฝากครรภ์ใช่ไหมแล้วก็ไป
อืม
follow up กับหมอ มีการตรวจภาวะผิดปกติในของทารกในครรภ์ก็คือใช้ประกันได้ทั้งหมดนะคะรวมถึงตั้งแต่รวมถึงวันคลอดด้วยก็คือค่าผ่าตัดคลอดก็สามารถใช้ได้
อืม อืม
แต่ว่าจริงๆมันก็จะมีเอ่อเป็นเงื่อนไขเล็กน้อยเนาะว่าปกติค่าคลอดเราได้สองแสน
ใช่
นะคะแต่ในกรณีที่มีภาวะแทรกซ้อนต้องทำการผ่าคลอดประกันจะให้งบประมาณอยู่ที่สี่แสนบาทเลยต่อหนึ่งคัน
โอเคสี่แสนเยอะมากเลยนะคะ
อืม ใช่
ซึ่งไว้ว่ามันดีตรงที่ว่ามันครอบคลุมเรื่องของสุขภาพของตัวแม่
อืม ใช่
ตั้งแต่ณวันก่อนที่จะคลอดเพราะอย่างที่บีบอกมันอาจจะมีโรคแทรกซ้อนต่างๆซึ่งถ้าเกิดไปทำหลังจากที่คลอดลูกมาแล้วอ่ะบางทีอาจจะยากขึ้นนะคะ
อืม อืม ใช่อาจจะมีการยกเว้นบางอย่าง
อืม ใช่ส่วนถามว่าแล้วประกันตัวเนี้ยจะคุ้มครองตัวลูกด้วยไหมจริงๆในระยะยาวอาจจะไม่ได้คุ้มครองตัวลูกเนาะก็จะคุ้มครองคุณแม่ที่เป็นคนทำแต่ว่าในกรณีสมมติว่าคลอดออกมาแล้วแล้วยังไม่ได้ออกจากโรงพยาบาลนะแล้วเด็กเกิดจะต้องแบบไปอยู่ตู้อบจะต้องอยู่โรงพยาบาลต่อจริงๆเรา
อืม อืม ใช่ อืม ตู้อบ
cover ให้ด้วย
อ่าโอเคจริงๆแสดงว่าประกันตัวเนี้ยครอบคลุมทั้งคุณแม่และคุณลูกตั้งแต่แบบตอน
อืม อ่ะตอนคลอด
เอ่อตอนท้องไปจนถึงตอนคลอดก่อนออกจากโรงพยาบาลเนาะ
ใช่ ใช่
ซึ่งค่าใช้จ่ายเนี่ยครอบคลุมโรงพยาบาลชั้นนำด้วยนะอืมเพราะเขาให้วงเงินที่สูงมาก
ถูก ใช่ค่ะแบบโรงพยาบาลดังๆสมิติเวชหรือบำรุงราษฎร์ที่คนชอบไปแบบ
ๆอืม ใช่
คลอดกันนะคะเรียกว่าคุ้มมากแต่ก็นับเดือนกันดีๆ
อ่าใช่อย่าอย่าเพิ่งท้องถ้ายังไม่ทำประกันอนุมัติก่อนแล้วค่อยสักสามเดือนค่อยเริ่มกระบวนการนะคะ
ใช่ค่ะโอเคอันนี้คือ part ของเรื่องของประกันของแม่นะคะแล้วก็ลูกที่แรกเกิดมาแต่ทีนี้พอเกิดมาปุ๊บจริงๆมีบางส่วนที่เหมือนเป็นอุปกรณ์ต่างๆที่เราต้องเตรียมก่อนที่ลูกจะเกิดออกมาเพราะว่าไปเตรียมตอนออกมาแล้วปุ๊บเฮ้ยหาของไม่ทัน
อ่า อืม อืม ใช่ ใช่จริงๆอย่างเช่นคาร์ซีทอะคือเราต้องติดรถไปเลยนะคือวันที่รับเด็กออกมาก็คือต้องให้น้องนั่งคาร์ซีทออกมาแล้ว
นะคะ อ่าใช่จะมาอุ้มอะไรเงี้ยก็อาจจะอันตราย
อืม ใช่ ใช่เครื่องปั๊มนมเนี่ยก็อาจจะต้องไปปั๊มตั้งแต่โรงพยาบาลอ่ะฮะเพราะฉะนั้นต้องเตรียมตั้งแต่ก่อนคลอด
อือหือ ค่ะ
ทีนี้ค่าใช้จ่ายมันเท่าไหร่อ่ะ
โอ้คาร์ซีทเนี่ยคือถ้าไปดูตามห้างก็ไม่ถูกนะใช่ไหมแต่ถ้าดูตามเน็ตทั่วไปก็สองสามพันเริ่มต้นก็อาจจะมีใช่ไหมคะ
อืม ใช่ แต่ว่าถ้าแบรนด์ดีๆมันหลักหมื่นนะ
อืม
อืม
หลักหมื่น
ที่แบบว่ามีฟีเจอร์พกพาได้พาขึ้นเครื่องบินได้อะไรเงี้ยน้ำหนักเบาพวกเนี้ยก็คือราคาสูงขึ้นไปอีกเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วแต่จริงๆ range มันกว้างแล้วแต่ว่าเราอะอยากได้แบรนด์ประมาณไหน
อือหือ
อ่ะอันนี้แค่คาร์ซีทสามพันถึงหลักหมื่นต้องมีอะไรอีกเครื่องปั๊มนมอ่ะเครื่องปั๊มนม
อ่าฮะ
ถ้าเกิดทั่วไปเท่าไหร่
ก็หมื่นใช่ไหมหมื่นไปจนถึงห้าหมื่นได้
โอ้จริงเหรอ
ค่ะหรือเราต้องปั๊มเองกันดี
<laughs> จริงๆมันมีถูกๆด้วยแบบสักพันสองพันแต่ว่า
อ๋อมีเหรอ
ใช่แต่เครื่องที่แบบกำลังน้อยหรือเครื่องที่แบบว่ามันเอ่อไม่ได้เขาเรียกไงอะเครื่องที่กำลังน้อยไม่ไม่ได้ใหญ่มากอะแบบนั้นก็อาจจะแบบไม่ได้เหมาะกับคุณแม่ทุกคนเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่า
อืม ค่ะ
safe safe หน่อยที่เจอว่าแบบเป็นแบรนด์ที่ดีที่คุณแม่เชื่อถือส่วนใหญ่ก็หลักแบบเกือบหมื่นนะหกเจ็ดพันถึงหนึ่งหมื่นนิดๆอืม้
โอ ค่ะมี
ก็สูงอยู่
มีแบบมีตู้เก็บนมมีอะไรอย่างงี้ด้วยไหม
อ๋อใช่แม่คุณแม่บางคนคือเอ่อการเก็บนมอ่ะมันต้องเก็บในตู้ที่มันแบบอุณหภูมิเหมาะสม
ปกติ อาจจะเก็บในตู้เย็นเฉยๆได้ไหม
อะฮะ <laughs> จะไปเก็บช่องเดียวกับผักอย่างเงี้ยก็ไม่ได้มันก็บางคนเขาก็จะมีตู้โดยเฉพาะก็คือซื้อตู้เอ่อเก็บนมโดยเฉพาะเลยอืมการจะเก็บนมเนี่ยมันไม่ใช่แค่ตู้มันก็ต้องมีถุงเก็บนมที่เป็นค่าใช้จ่ายที่เราต้องจ่ายแบบเป็นประจำเนาะ
ช่องฟรีซ ค่ะ อ่า โอเค
แล้วก็มีอะไรอีกเอ่อ
อ่ามีเรื่องของพวกเสื้อผ้า
อ่ะเสื้อผ้า
ซึ่งเสื้อผ้าเนี่ยจะไม่สามารถใช้ชุดเดิมไปได้ตลอดอยู่แล้วเนาะเพราะเด็กก็โตขึ้นจริงๆเด็กแรกๆเนี่ยกี่เดือนก็ต้องเปลี่ยนทีละ
<laughs> ใช่ จริงๆแล้วแต่เด็กแต่ละคนแต่ว่ามันเปลี่ยนไวมากแต่ว่าค่าใช้จ่ายส่วนนี้มันเยอะเพราะว่าพ่อแม่ก็จะอยากเห็นลูกแต่งตัวน่ารักเข้าใจไหม
อืมไซส์ อ่า <laughs> ใช่
อย่างเช่นพี่สาวบีมีลูกแล้วตอนนี้ก็คือแบบซื้อเสื้อผ้าลูกอย่างเดียว
อืม
ไปรษณีย์มาส่งที่บ้านทุกวันเป็นเสื้อผ้าลูกอืมอันนี้ก็คือเป็นค่าใช้จ่ายที่กำหนดไม่ได้เพราะว่าแล้วแต่ว่าพ่อแม่แต่ละคนอยากจะสเปนในส่วนนี้เท่าไหร่เนาะแล้วก็อาจจะมีเอ่อเครื่องอุ่นนมเครื่องอุ่นนมก็รักสักสองสามพันก็มีอ่ะ
อืม ค่ะนอกจากพวกนมต่างๆก็จะมีอาหาร
อ่าอาหารใช่
สำหรับเด็กใช่ไหมคะซึ่งแล้วแต่ว่าให้ทำเขาทานให้เขาทานเองหรือว่าซื้อมานะคะราคาประมาณเท่าไหร่พวกเนี้ย
ใช่ ใช่ จริงๆถ้าเป็น
คุณน้าบีม
กระปุกที่แบบว่าเหมือนอาหารสำเร็จรูปเด็กอะไรเงี้ยมื้อหนึ่งก็แบบเจ็ดสิบแปดสิบนะจริงๆมันมีแบรนด์ที่แพงกว่านี้ก็คือแล้วแต่ว่าอยากได้แบรนด์ไหนหรือว่าถ้าทำเองบางทีของเด็กอะเราอยากได้ของแบบที่แบบปลอดสารพรีเมียมอ่ะก็แพงไปอีกถ้าเกิดทำเองบางทีแพงกว่าซื้ออีกนะอืมก็ต้องแล้วแต่
อืม อ่าใช่ ค่ะโอเคนี่เรื่องอาหารละผ้าอ้อม
<laughs> อันนี้เป็นของที่ใช้เป็นประจำเดี๋ยวนี้พ่อแม่ไม่มีใครที่แบบใช้ผ้าอ้อมแล้วแบบไปซักแล้วป่ะเพราะว่าแบบวุ่นวายอะใช้ผ้าอ้อมวันหนึ่งก็หลายผืน
<laughs> ผ้าอ้อม ซักโอ้เหนื่อย สามผืนห้าผืนใช่ไหม
อ่าใช่แล้วแต่เลยอืม
ค่ะแล้วราคาต่อเดือนอะพวกผ้าอ้อมอะแพงไหม
คิดว่าเกือบพันนะ
พันหนึ่ง
อืมตีสักแบบ
โอเค
safe safe พันหนึ่ง
ค่ะฉะนั้นถ้าพวกจิปาถะผ้าอ้อมบ้าง
ใช่
พวกค่าเสื้อผ้าบ้าง
อืม
อาหารคิดว่าเดือนเดือนหนึ่งขั้นต่ำนะขั้นต่ำสำหรับบีม
โห หลายพันน่ะจริงๆใช่
โอเคอาจจะไม่ถึงหมื่นถ้าเริ่มต้นแต่หลายพัน
ยังไม่รวมแบบว่าครีมเด็ก
อ่าใช่
แป้งหรือของอุปกรณ์อื่นๆที่ต้องใช้มีสำลีอะไรเงี้ยทุกอย่างคือค่าใช้จ่ายทั้งหมด
อืม โอเคเด็กนอนต้องมีเปล
อืม อ่ะมีเปลใช่เปลอันนี้ก็คือ ห้าพันบวกป่ะถ้าเกิดว่าเป็นต้องการของที่แบบ safety ดีหน่อยคุณภาพดีหน่อยหรือแบรนด์ดีหน่อยก็เป็นหลักหมื่นก็มี
โอเค ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกจิปาถะ อันนี้คือเรื่องของการใช้ชีวิตประมาณนี้นะคะ
อืม ใช่ใช่
ไว้ว่าก็เป็นรวมๆกันอะ ถ้าหารพวกค่าอุปกรณ์ก็หลักหมื่น
ใช่ถูก
ต่อเดือนในช่วงแรกเกิดนะคะ
อืม
ถ้าผ่านช่วงแรกเกิดไปแล้ว เริ่มเข้าสู่แบบสองปีได้นะ
อย่าเพิ่งสองปี
สองปียัง
ยังไม่จบเพราะว่าเด็กที่เพิ่งเกิดอ่า
เฮ้ย เพราะว่าเด็กเพิ่งเกิดมา อ่า
ปกติเนี่ยเด็กอะเข้าโรงพยาบาลกันเยอะเนาะ
ใช่ใช่
อ่ะฮะเพราะฉะนั้นจริงๆอะส่วนใหญ่คุณพ่อเดี๋ยวนี้คุณพ่อคุณแม่เขาจะเตรียมประกันสำหรับลูกไว้ด้วยแต่เด็กที่จะทำได้เนี่ยก็คือต้องอายุหนึ่งเดือนหนึ่งวันเป็นต้นไปถึงจะทำประกันได้อือฮึ
ค่ะ โอเค
ค่าใช้จ่ายประมาณเท่าไหร่คะ
จริงๆแล้วประกันเด็กอ่ะ คือมันจะมีแบบสองรูปแบบเนาะก็คือไม่เหมาจ่าย
อืม อืม อืม
ไม่เหมาจ่ายก็จะถูกล็อกค่าใช้จ่ายต่างๆ ซึ่ง
อืม
วงเงินจะค่อนข้างน้อยนะคะแล้วก็ถ้าเป็นอีกแบบก็คือแบบเหมาจ่ายละ
อือหือ
ซึ่งเน้นเป็นตัวนี้
อืม
เพราะว่าเด็กสามารถถือได้ยาวๆ
อืม
ใช้ได้ยาวๆเลยนะคะ รวมถึงพวกค่าห้องอะไรพวกนี้ก็จะ
อา
เยอะขึ้นด้วย
ครอบคลุมหน่อยจริงๆนอกจากถือได้ยาวอ่ะคืออย่างเช่นเด็กคนหนึ่งอ่ะบางทีไม่ได้เป็นโรคโรคหนึ่งแค่ครั้งเดียว
ใช่
ถ้าเป็นประกันไม่เหมาจ่ายเขาจะมีการกำหนดว่าการเป็นโรคเดิมแล้วถ้าเกิดว่าอย่างเช่นเข้าโรงพยาบาลไปด้วยรักษาโรคโรคโรค A อะสมมติโรค A แล้วถ้าเกิดว่าออกมาปุ๊บหนึ่งเดือนแล้วเป็นซ้ำอ่าใช่ประกันไม่ครอบคลุมเพราะฉะนั้นการถือแบบเหมาจ่ายเนี่ยมัน
เป็นโรค A อีกรอบ
safe กว่าคือไม่ว่าจะเป็นโรคเดิมกี่ครั้งอ่ะ
อืม
เขาก็จ่ายให้
ใช่เพราะไม่เหมาจ่ายสมมติเป็นโรค
อืม
A เหมือนกันอะจะต้องรอ
ใช่
เบิกวงเงินใหม่จะต้องรอสามเดือนเพื่อที่จะใช้วงเงินใหม่ได้ก็ไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่นะคะ
มีระยะเวลารอคอย ใช่ อืม
แล้วเบี้ยจริงๆไม่ได้ต่างกันมากขนาดนั้นด้วยซ้ำเนาะ
อืม
ซึ่งประกันแบบเอ่อเหมาจ่ายเนี่ยก็คือเหมาะกับเด็กแต่ว่ามันอาจจะมีบางตัวที่ทำได้
อืม
อาจจะไม่ได้ทำได้ทุกตัวสำหรับเด็กนะคะ
อืม
แล้วก็ ราคาเนี่ยอาจจะไม่ได้ถูกเท่ากับวัยกลางคน
อืม
เพราะว่าเด็กเองยังไม่ได้มีภูมิคุ้มกัน
อืมใช่
ใช่ไหมป่วยง่ายอะไรง่ายนะคะ ฉะนั้นราคามันจะค่อนข้างสูงแต่พอเริ่มสักสามขวบห้าขวบหกขวบเนี่ยก็จะราคาลดลง
อืม อืม เบี้ยถูกลงแต่มันคุ้มจริงๆทุกคน
อืม
เพราะว่าอย่างลูกค้าบีมอะอะฮะลูกเนี่ยก็คือเหมือนแบบเป็นเอ่อไข้หวัดสายพันธุ์ A หรือ B จำไม่ได้นะคะ
อืม
เพิ่งเป็นมาเลย แล้วก็เข้านอนโรงพยาบาลแค่สองคืน ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ให้ทาย
ห้าหมื่น
เจ็ดหมื่น
โอ้โห
เจ็ดหมื่นกับสองคืนนะแล้วคือไม่ได้เป็นแค่ครั้งเดียวเด็ก admit บ่อยมากเพราะฉะนั้นการทำประกันเนี่ยเหมือนเราจำกัดเบี้ยค่าใช้จ่ายเนาะแบบไม่ไม่กี่หมื่นต่อปีแต่มันคุ้มมากเพราะว่าไม่รู้ว่าลูกจะ
อืม ใช่
admit แล้วค่าใช้จ่ายจะเป็นหลักแสนหรือแบบเท่าไหร่กี่แสนอะไรเงี้ย
ค่ะโดยปกตินะถ้าเริ่มต้นก็น่าจะหกหมื่น
อืม อืม
อ่ะหกหมื่นเจ็ดหมื่นสำหรับประกันเด็กแต่ว่าอย่างที่บีมบอกอะคือนอนแค่ครั้งเดียวอะมันมีโอกาสมากกว่าเบี้ยไปแล้ว
ใช่ อืม ใช่แล้วก็เด็กเพศหญิงเพศชายเบี้ยก็ต่างกันอันนี้ถ้าเกิดว่าสนใจก็ทักมาสอบถามกันได้นะคะ
อืม ใช่ค่ะเพราะมันมีทั้งแบบเอาไว้ใช้นอกโรงพยาบาลอย่างเดียวแล้วก็มีเพิ่มเติมเรื่องของผู้ป่วยนอกเข้าไปได้
อืม ใช่ อืม
ด้วยในบางตัว
ใช่ใช่ค่ะ
โอเคอันนี้คือพาที่เด็กเกิดมาแล้วหนึ่งเดือนหนึ่งวันจะต้องมี
อ่า
ส่วนนี้นะคะซึ่งแนะนำว่าให้ลองดูก่อนตั้งแต่ก่อนคลอดเลยก็ดีจะได้แบบเตรียมค่าใช้จ่าย
เยอะแล้วนะ การจะมีลูกคือคลอดปุ๊บแพ็กเกจคลอดก็หลักแสน
ใช่
หลักแสนเสร็จปุ๊บลูกเกิดมาต้องมีค่าใช้จ่ายของอุปกรณ์เนี่ยบิมว่าห้าหมื่นได้
ใช่แล้วค่าประกันเด็กตีสักเจ็ดหมื่น
สามหมื่นห้าหมื่นไม่รู้แล้วแต่ อืม
อ่า
โอ้
ก็หลายแสนละเนาะโอเค
เหงื่อตกแล้วนะมีอะไรอีก
ต่อไปค่ะหลังจากเรื่องของประกันก็เด็กเริ่มโตไปนิดนึงแล้วเดี๋ยวนี้คือเขาอาจจะไม่ได้เข้าเรียนตอนสามขวบใช่ไหม
อืม
อาจจะเรียนเร็วกว่านั้นมีเตรียมอนุบาลหรืออะไรนะคะแต่ว่าเราพูดถึงอนุบาลละกัน
อืม
มีหลายเกรดใช่ไหมตามโรงเรียน
อ่าใช่ ใช่ถูกต้อง
อืม เนี่ยคือนั่งคุยกับบีมว่าเฮ้ยเด็กน่าจะค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ไปบอกหมื่นหนึ่งมั้งบีมบอกมันจะไปพอได้ยังไง
<laughs> ใช่ คืออย่างหลานบีมอะตอนเข้าโรงเรียนอะคือเป็นโรงเรียนที่ก็พอจะมีชื่อเสียงแต่ไม่ได้ระดับ top ขนาดนั้นนะ ไม่ใช่นานาชาติ เป็นแค่โรงเรียนเอกชนทั่วไป ค่าเทอมอยู่ที่ประมาณห้าหมื่นต่อเทอม ห้าหมื่นต่อเทอมนะไม่ใช่ต่อปี
จบ โอเคคือถ้าเป็นรุ่นเราอ่ะมันก็เอ้ยหมื่นสองหมื่นเออดูเป็นไปได้ถูกไหมแต่เงินเฟ้อ
อืม อืม ใช่ ใช่ถูกต้อง
เนาะก็ อัพขึ้นไปแต่ถามว่ามีไหมเรทนั้นก็ก็มีแต่อาจจะหาได้น้อยไว้ว่ากลางๆเริ่มต้นที่สองหมื่น
มี อ่ะใช่
สองหมื่นเห็นเยอะๆคือสามหมื่น
ใช่สามหมื่นห้าประมาณนี้ซะเยอะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็น top หน่อยของเรียนเอกชนทั่วไปก็ประมาณห้าหมื่น
อืม
อ่ะฮะแต่ถ้าเกิดว่าพูดถึงโรงเรียนนานาชาติหรือโรงเรียนอินเตอร์เนี่ยก็จะเป็นหลักแสนที่เจอคือหลักประมาณสองแสนขึ้นไปอืม
ค่ะ อืมสองแสนเบาๆเนาะ
สองแสนคือ base ของนานาชาติอ่ะฮะแต่นี่คือโรงเรียนอนุบาล
เบสเนาะ อ่าโอเค
จริงๆแล้วเด็กก่อนเข้าอนุบาลอ่ะเดี๋ยวนี้เขาจะมีพวกคอร์สพัฒนาเออเออเสริมพัฒนาการ
เสริมพัฒนาการ
แล้วก็มีเรียนว่ายน้ำสำหรับเอาชีวิตรอดเวลาที่แบบอ่ะเด็กตกเด็กตกน้ำอะไรเงี้ยก็จะได้แบบช่วยเหลือตัวเองได้อืม
อืมอืม อ่าโอเค
ซึ่งเขาเรียนกันตั้งแต่แบบหลักไม่กี่เดือนนะหมายถึงว่าเด็กคลอดออกมาไม่กี่เดือนอ่ะก็คือไปเรียน
ก็คือเอาลงน้ำเลย
ใช่เพราะเขาจะเรียนรู้ได้เร็วกว่าอืม
ทำไมเราไม่โดนจับโยนลงน้ำตั้งแต่เด็กมา
<laughs>
<laughs> ทุกวันนี้ว่ายน้ำไม่แข็ง
ถ้าจับโยนลงน้ำแล้วอาจจะไม่รอดถึงตอนนี้
ไม่ลอยขึ้นมาเลย
ใช่แต่ว่าค่าใช้จ่ายก็ค่อนข้างสูงยิ่งคอร์สที่แบบเสริมพัฒนาการมันแล้วแต่ที่ด้วยนะว่าเราไปเรียนที่ไหนอืมแต่ว่าก็จะมีคอร์สแบบหลักหมื่นเป็นต้นไป
อืม โอเค
จริงๆหลักพันมีแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นสถาบันชั้นนำอ่ะก็หลักหมื่นหรือว่าคอร์สเรียนดำน้ำอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าเออเรียนที่ที่แบบเป็นที่รู้จักหน่อยอย่างเงี้ยค่ะหรือว่ามีครูสอนที่แบบเป็นชาวฟิลิปปินส์พูดภาษาอังกฤษได้อย่างเงี้ยก็คือแพ็กเกจก็เป็นหลักหมื่น
ก็ อืม ค่ะโอเคอันนี้คือโดยรวมเนาะแต่จริงๆยังไม่ได้รวมของเล่นเด็กเลยอะ
อ่ะ โอ้ยของเล่นเด็กใช่
<laughs> อันเนี้ยบานปลายนะใช่ไหมอืมซึ่งของเล่นก็จะถูกเปลี่ยนไปตามวัยอีก
บานปลาย ใช่ก็คือของที่ซื้อมาอาจจะแบบเล่นได้ไม่กี่เดือนแล้วก็ต้องเปลี่ยนละ
ค่ะ
อืม
คุณบีมซื้อของเล่นให้หลานทีเนี่ยเท่าไหร่
สองพันเป็นขั้นต่ำนะ
<laughs> ของเล่นทั่วๆไป ใช่เพราะมันต้องดูพวกแบบวัสดุต่างๆด้วยว่าปลอดภัยกับเด็กไหม
ใช่ ใช่ยิ่งเด็กที่แบบยิ่งเด็กเล็กอ่ะเขาจะกัดทุกอย่างใช่เพราะฉะนั้นวัสดุอ่ะมันจะแบบถ้าซื้อของที่มันแบบสีลอกได้อย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้เพราะมันเข้าปากหลานอ่ะเออค่าใช้จ่ายมันก็จะแพงขึ้นอีก
ต้อง อมต้องอะไร อืม โอเคค่ะนะ
เรามันสาย spoil เราก็ซื้อไม่หยุดอ่าฮะ
ค่ะโอเคนอกนั้นก็ค่าทุ่งค่าเที่ยวแต่ไว้ว่าเด็กเล็กๆอาจจะไม่ค่อยแบบพาไปเที่ยว
อืม
อ่าเดี๋ยวจะป่วยง่ายอะไรง่ายนะคะ
ใช่
โอเคหมดแล้วเนาะหมดยัง
ยังไม่หมด
เอายังไม่หมดอีกเหรอ
ยังมีอีก <laughs> ยังไม่หมดอ่ะว่าเยอะแล้วนะ ก็จะมี ถ้าเกิดว่าบางบ้านพ่อแม่ทำงาน เดี๋ยวนี้คือไม่ใช่ว่าทุกคนเขาจะแบบอยู่บ้านเลี้ยงลูกได้ใช่ไหม
อ่าใช่
ถ้าเกิดว่าจะจ้างพี่เลี้ยง
ก็คงเหมือนกับเหมือนพนักงานประจำได้เงินเดือนอ่าถ้าจ้างก็เรทประมาณนั้นใช่ไหม
บาง อืม ใช่ใช่
หมื่นกลางๆค่ะ
หมื่นกลาง แต่ว่ามันมีหลายเรท คือถ้าเกิดว่าบ้านไหนที่อยากได้พี่เลี้ยงที่พูดภาษาอังกฤษได้
โอ
หรือว่าเป็นแบบ
้ต้องเอาคะแนนมาส่งนะ <laughs> ใช่ไหม
คือเดี๋ยวนี้มันจะมีบริษัทที่รับหาแบบพี่เลี้ยงเด็ก เขาก็จะมีโปรไฟล์มาเลยว่าคนนี้ประสบการณ์การเลี้ยงเด็กกี่ปี
อ่า
มีการอบรมอะไรไหม หรือว่ามีโปรไฟล์ยังไงบ้าง พูดภาษาอะไรได้
ค่ะ
บางทีบางคนแบบพูดภาษาอังกฤษได้ ภาษาจีนได้ แบบเนี้ย rate ก็สูงขึ้นไปอีกอะจากที่แบบเราจ้างแค่หมื่นต้นหมื่นห้าอย่างเงี้ย
อืม
ก็อาจจะมากถึงแบบสามหมื่นหรืออาจจะมากกว่านั้นด้วยแล้วแต่ว่าเราอยากได้โปรไฟล์แบบไหน
อืม อยากให้ลูกพูดภาษาอะไรคะ <laughs> ก็คือไม่ต้องจ้างครูเพิ่ม
ให้ให้ลูก ฝึกกับพี่เลี้ยงไป
<laughs> ใช่
อืม
โอ้ค่าใช้จ่ายเยอะมาก
ก็ค่อนข้างสูง รวมแล้วทั้งหมดเท่าไหร่ละ ถ้าเกิดว่าจ่ายแพ็กเกจคลอดเองประมาณ สองแสน ประกันลูก เจ็ดหมื่น เป็น สองแสนเจ็ด
อืม
ของเด็กเล็กประมาณตีสัก ห้าหมื่น รวมของเล่นใดๆ
อือหือ
สองแสนเจ็ด สามแสนสอง สามแสนสอง รวมค่า พี่เลี้ยงต้องไหมอ่ะยังไม่ต้องก็ได้
ยังไม่ต้อง
เอ่อ ประมาณนี้ยังไม่รวมคอสต่างๆ แล้วก็ค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยอื่นๆที่แบบแล้วแต่ไลฟ์สไตล์คุณพ่อคุณแม่ว่าอยากจะเสริมอะไรให้ลูกบ้าง
อ่ะตีซะสี่แสน
โอ้ ช็อก
<laughs> ครึ่งล้านไปแล้วสำหรับแค่ช่วงแรกเนาะ
อืม ใช่
แต่ถามว่าแต่ละบ้านอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันเยอะไปอะไรเงี้ยจริงๆแล้วแต่อ่ะแล้วแต่บ้าน
ใช่ จริงๆแล้วแต่แบบ อืม เขาเรียกอะไรไลฟ์สไตล์ของแต่ละบ้านนะคะซึ่งบางบ้านถ้าเกิดว่าอยากจะ
ถูกต้อง
set budget ก็ยังพอจะทำได้เลือกเลือกบริการหรือเลือกแบบของแบรนด์ที่อ่ะมีคุณภาพแต่ว่าราคาลดลงมาหน่อยก็สามารถคุม
ใช่ค่ะ
budget ได้
ไว้ว่าค่อนข้างเยอะสำหรับลูกคนแรก
อืม
แต่ถ้ามีลูกคนที่สองน้องอาจจะต้องใส่เสื้อผ้าพี่ก่อนได้ไหม
เออใช้เปพี่ไปก่อนใช้ขอ่งเล่นพี่
อืม ใช
อ่ะ ก็จะประหยัดได้หน่อย
ใช่ค่ะอ่ะ เหมือนกับเราเองใช่ไหม <laughs> ที่ใส่เสื้อผ้าพี่ต่อนะคะก็ประหยัดเงินแม่ไปได้เยอะเนาะ
<laughs> ได้ จริงๆงั้นถ้าเกิดว่าใครสนใจจะมีลูกในช่วงปีมังกรทองก็อันนี้เป็น
อืม
list ของที่ต้องเตรียมไว้แล้วก็ค่าใช้จ่ายที่ควรจะเตรียมไว้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจตัวประกันสำหรับคุณแม่ที่ต้องการจะวางแผนท้องนะคะ แล้วก็ตัวประกันของบุตรเนาะที่เพิ่งเกิดมาก็สามารถปรึกษาเราทั้งสองคนได้เลยค่ะ
ใช่ค่ะ โดยเฉพาะช่วงนี้เนาะที่เหมือน โรงพยาบาลค่อนข้างเต็ม
อืม
อ่าเนื่องจากว่า เอ่อเด็กเปิดเรียนบ้างอะไรบ้างนะคะแล้วก็หน้าฝนก็ทำให้มีโรคแบบทางเดินหายใจค่อนข้างเยอะหรือ
อืม ใช่ อ่าใช่ใช่
อาร์ เอส วี ซึ่งอันนี้อันตรายมากถ้าเกิดว่าติดเนี่ยคือต้องแบบรอหาย
อืม อืม
สักครึ่งปีอะไรเงี้ยถึงจะทำได้เลย
อืมใช่
นะคะ อืมก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะคะปรึกษาเราทั้งสองคนได้เลยทั้ง B Money Besure
Be sure
และไว้ InsureThings ค่ะส่วนนี้ไว้กับบีมก็ไปก่อนนะคะเดี๋ยวเราเจอกันใน
<laughs> InsureThings.
อี พี ที่เจ็ดคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ